ไฟแสดงสถานะ น้ำมันเกจ์น้ำมันนะครับ มันขึ้นเป็นสีส้มสีแดง นะครับ ให้ท่านรีบหาปั๊มเติมน้ำมันทันทีนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ก็มาอยู่กับรถยนต์ Honda city 2013 นะครับ ก็จะมาดูในส่วนของ เจ้าตัวหน้าปัดนะครับ ในห้องโดยสารนะครับ ที่เราอยู่หน้าพวงมาลัยนะครับ ซึ่งในตัวหน้าปัดนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์บอกแจ้งเตือนหรือ ทั้งเข็มไมล์นะครับต่างๆนะครับ มากมายนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ในส่วนของหน้าปัดเล็กตัวนี้กันนะครับ ผมในส่วนของหน้าจอเล็กนะครับ ซึ่งมันจะมีค่าต่างๆมากมายนะครับ ที่บอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า range นะครับ สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆกันนะครับ พอดีมีเพื่อนสมาชิกหลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามาในส่วนของเรื่อง อัตราการ ดูระยะทางดูอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานนะครับ ดูอัตราการคงเหลือนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะ ซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆนะครับ เพื่อว่าจะ เป็นความรู้กับเพื่อนสมาชิกนะครับผม โอเคนะครับ ในส่วนของหน้าปัดตัวดิจิตอลตัวกลางตัวนี้นะครับ ค่าแรกนะครับที่เราเห็นก็คือค่า range นะครับ แล้วก็ KM ก็คือกิโลเมตรนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับค่านี้คือจะบอกระยะทางที่เราสามารถไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ สามารถไปได้อีก 414 กิโลเมตรนะครับ อันนี้เป็นการ กะเอาของระบบนะครับของกล่องนะครับที่มันคำนวณมาให้นะครับ ซึ่งระยะทางตัวนี้นะครับ มันก็จะมีผลกับตัวแปรต่างๆ อีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่หรือการ บรรทุกนะครับ การใช้รถหนักๆ การขนของหนักนะครับ มันก็จะมี ตัวแปรตัวนี้นะครับ ยิ่งเราบรรทุกหนักมันก็จะมีอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานที่มากขึ้นนะครับ มันก็จะคำนวณ มันก็จะเป็นค่า real time นะครับ ตัวนี้เป็นค่า standard ของมันนะครับ ที่เราดับเครื่องนะครับ ถ้าเราขับไปมันก็จะมีการลดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะคำนวณให้เรา ตัวต่อมานะครับ ให้เรากดก้านตัวนี้ลงเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ต่อมานะครับที่เราเห็นนะครับ พอกดเข้าไป มันก็จะบอกระยะทางที่เราใช้งานนะครับ ตัวกิโลเมตรนะครับ คันนี้ใช้ไปแล้ว 76,262 กิโลเมตรนะครับผม ก็จะเป็นค่าตัวนี้เลยนะครับ เราก็กดปุ่มนี้นะครับ กดย้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นค่าทริปนะครับ ทริปหมายถึงการใช้งานหรือการเดินทางนะครับผม ซึ่งค่านี้มันก็จะจดจำนะครับ หลังจากที่เราเริ่มทำการรีเซ็ตมันนะครับ มันก็จะเริ่มคำนวณให้เราใหม่นะครับ ซึ่งบางทีเราต้องการเดินทางจากอีกจังหวัดหนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ เราอยากรู้ระยะทางว่ามันกี่กิโลเมตรนะครับ เราก็ทำการ กดทริปนะครับ ให้มันเริ่มนับนะครับ อันนี้ผมลองกดมาให้ดูแล้วนะครับ คือใช้มา 13.4 กิโลเมตรนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูค่าต่อไปกัน นี่ครับค่าที่สำคัญก็คือตัวนี้เลยนะครับตัว AVG นะครับผม ซึ่งค่าตัวนี้นะครับ มันเป็นค่าที่บ่งบอกถึงการอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับต่อลิตรนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ km/l นะครับคือกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับสามารถใช้ได้ 18 กิโลเมตร ต่อน้ำมัน 1 ลิตรนะครับ น่าจะพอเข้าใจนะครับค่า AVG ตัวนี้นะครับ ซึ่งแต่ละคันนั้นก็ อาจจะมีค่าที่ ไม่เท่ากันนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเราอยากให้มันบางคันมันประหยัด กว่านี้หรือกินน้ำมันกว่านี้นะครับตัวนี้มันสามารถรีเซ็ตได้นะครับให้ระบบมันเริ่มคำนวณใหม่ได้ นะครับโดยการกดรีเซ็ตนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีก ทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันกดเข้าไปอีกทีมันก็จะมาวนมาอยู่ที่ค่า range นะครับค่ามันก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับในตัวหน้าจอ โอเคแล้วถ้า บางท่านนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูค่า AVG อีกทีนึงถ้าบางท่านค่า AVG มันน้อยเกินไปมันกินน้ำมันมากเราจะรีเซ็ตมันยังไงนะครับ โอเคให้เรากดย้ำเข้าไป จนเจอคำว่า trip นะครับจนเจอคำว่า trip นะครับค่า TRIP ตัวนี้นะครับ เราอยากจะรีเซ็ตมันให้เรากดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ครับกดเข้าไปแล้วค้างไว้ครับ นี่นะครับสังเกตดูนะครับมันก็จะเป็นค่า 0.0 นะครับ AVG มันก็จะไม่มีนะครับมันก็จะเริ่มคำนวณใหม่นะครับเวลาเรารีเซ็ตหนึ่งครั้งมันจะรีเซ็ตทั้งค่า trip และก็ค่า AVG นะครับอัตรานะครับ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผม ซึ่งเวลาเราขับขี่นะครับให้เราสังเกต เวลาเราขับไปจะรู้ได้ไงว่ามันประหยัดนะครับก็สังเกตดูนะครับมันจะมีไฟ ECO สีเขียวนะครับหรือไฟ Eco นะครับตัวนี้มันจะติดขึ้น นะครับเราก็พยายามเลี้ยงระดับให้มันเขียวค้างไว้นานๆนะครับ มันก็จะทำให้เรา ขับรถได้อย่างประหยัดน้ำมันนะครับผม ในส่วนอื่นก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ความเร็วนะครับ 1,000 รอบ 2,000 3,000 4,000 นะครับมีหน่วยเป็นพันนะครับเลข1ก็คือเหมือน 1,000 รอบ นะครับ ตัวกลางนะครับชุดใหญ่ชุดนี้ก็จะเป็นเข็มไมล์นะครับความเร็ว 20 กิโลเมตร 40 60 นะครับไล่ไปนะครับ ส่วน ทางด้านขวามือสุดตัวนี้นะครับ มันก็จะมีไม่ว่าจะเป็น ไฟบอกสถานะตำแหน่งเกียร์นะครับ แล้วก็ ถังน้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็น ถังน้ำมันนะครับว่าน้ำมันเรามีเหลืออยู่ขนาดไหนนะครับ ถ้าเป็นตัว F นะครับคือ full ก็คือน้ำมันเต็มถังนะครับถ้าเป็นตัว E นะครับก็คือน้ำมันหมดนะครับ เวลาขับรถไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือรถเก๋งนะครับถ้ามันมีไฟแสดงสถานะ น้ำมันเกจ์น้ำมันนะครับมันขึ้นเป็นสีส้มสีแดง นะครับให้ท่านรีบหาปั๊มเติมน้ำมันทันทีนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าในส่วนของถังน้ำมันของเรานะครับ มันจะมีเจ้าตัวปั๊มติ๊กนะครับหรือปั๊ม ดูดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เพื่อที่จะส่งมาที่หัวฉีดนะครับ ปั๊มตัวนี้ถ้าเกิดน้ำมันในถังมันน้อยนะครับ มันทำให้ตัวมันเองนะครับ เกิดความร้อนสะสมนะครับ บางคันนะครับ อาจจะเกิดเพลิงไหม้หรือไฟไหม้ได้นะครับ ถ้ายิ่งเป็นเบนซินนะครับ ของเราก็จะใช้เป็นน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์นะครับ มันก็จะติดไฟได้ง่ายนะครับ ก็อย่าพยายามปล่อยให้น้ำมันหมดจากถังบ่อยๆนะครับ มันทำให้ปั๊มติ๊ก หนึ่งเลยก็คือมีอายุสั้นนะครับสองก็คือทำให้ อาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้นะครับ เพราะว่า เหมือนเอาความร้อนไปแช่ในถังน้ำมันนะครับ แค่คิดก็ น่ากลัวแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ก็ มาแนะนำวิธีการดูนะครับ ในส่วนของหน้าปัด Honda city 2012-13 กันนะครับ บางท่านขับอย่างเดียวก็ไม่อาจจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าค่าต่างๆที่อยู่ใน หน้าจอแสดงผลนะครับ นี่นะครับ ในหน้าจอบอกข้างล่างไปแล้วส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีเขียน 0 10 20 30 40 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกสถานการณ์ประหยัดน้ำมันเช่นกันนะครับ ยิ่ง ดิจิตอลสัญลักษณ์ขึ้นเยอะๆขนาดไหนนะครับ มันก็จะยิ่งประหยัดน้ำมัน มากขนาดนั้นนะครับ ก็อย่าพยายามขับกระแทกคันเร่งบ่อยๆนะครับ ก็ถ้าอยากประหยัดน้ำมันจริงๆ ก็พยายามขับ ด้วยความที่ เน้นรอบแบบเสมอต้นเสมอปลายที่สุดนะครับ อย่าพยายามกระแทกคันเร่งนะครับ ก็พยายามเหยียบ เลี้ยงระยะทางไว้เรื่อยๆนะครับ ไฟ แสดงฐานะ Eco ตรงนี้มันก็จะติดขึ้นมานะครับ ก็ จะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันได้เยอะนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ มาอธิบายนะครับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ใช้รถ Honda นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับผม โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่อยากเพิ่มเติมข้อมูลส่วนไหนอยากให้รีวิว อยากให้แนะนำส่วนไหนของรถคอมเมนต์มาพูดคุยนะครับ หรือมาเพิ่มเติมข้อมูลกันได้นะครับผมหากมีข้อมูลส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับ ที่ได้แนะนำไปหรือผิดพลาดยังไงก็ สามารถบอกกล่าวหรือเพิ่มเติมนะครับมาได้นะครับผมโอเคนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ